สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำความรักความห่วงใยความปรารถนาดีขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาแบ่งปันแก่ทุกท่าน แต่ผมขอใช้สรรพนามเปลี่ยนแปลงใหม่ เป็นว่าเป็นผมที่ขอแบ่งปัน และก็จะไม่พูดรวมไปถึงว่าเป็นของเรา เราเองก็เป็นทัศนคติของแต่ละบุคคล อาจจะคิดเห็นไม่ตรงกัน ที่ผมได้แบ่งปันก็ ขอเรียนชี้แจงอย่างนี้แล้วก็สำหรับ ช่วงท้ายที่จะมีว่า แบ่งปันเพื่อคนต่างความเชื่อคนต่างศาสนานั้นผมก็จะไม่แบ่งปันแล้ว ก็จะแบ่งปันภาพรวมเลย เพราะจริงแท้แล้วมนุษย์ทุกคนก็คือพี่น้องกัน มนุษย์ทุกคนก็คือสิ่งสร้างที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างขึ้นมาด้วยความรัก มนุษย์ไม่สามารถมาจากธรรมชาติ ถูกธรรมชาติสร้างขึ้นมาได้ มนุษย์ไม่สามารถพัฒนามาจากลิงได้ เพราะว่าในสภาพร่างกายของมนุษย์แล้ว ทั้งกระดูกทั้งเส้นเลือด ทั้งส่วนประสาทต่างๆ ถักทอกันมาอย่างงดงาม ถักทอกันขึ้นมาด้วยความรัก ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะเกิดจากธรรมชาติ หรือมนุษย์จะวิวัฒนาการมาจากลิง ต้องมีพระผู้สร้าง และพระผู้สร้างองค์นี้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยความรัก พระองค์ทรงมีสรรพานุภาพ พระองค์มีอานุภาพ ฤทธานุภาพที่จะสร้างบุคคลขึ้นมา ดังนั้นเรามวลมนุษยชาติทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน นะครับ ผมขอแบ่งปันพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากเมื่อวานนี้ในหนังสือปัญญาจารย์ ในบทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 11 และพระวสารของนักบุญลูกาในบทที่ 9 ข้อ 18 ถึง 22 เมื่อวานนี้ปัญญาจารย์ได้บอกทุกคนรวมทั้งตัวผมว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานวันเวลาให้กับมนุษย์ทุกคน ให้มนุษย์ได้มีเกิด มนุษย์มีวันตาย มนุษย์มีเวลา ร้องไห้มีเวลาหัวเราะเป็นอย่างนี้เป็นวัฏจักรของชีวิต ดังนั้นในที่ผ่านมาผมเองตอนนี้อายุ 60 กว่าปี ก็ได้พบเจอกับความทุกข์ยากลำบากมากมายในชีวิต และก็พบกับความสุขมากมายที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงประทานให้ ในความทุกข์ยากลำบากพระองค์ก็ทรงตีสอน ในความสุขสบายพระองค์ก็ทรงให้กำลังใจปลอบประโลมใจให้กับตัวผมเอง แต่สิ่งสำคัญ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้กับมนุษย์ทุกคน นั่นก็คือพระองค์ทรง ใส่ความสำนึกไว้ในใจมนุษย์ทุกคน ให้มนุษย์ได้เรียนรู้ที่จะขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีความกตัญญูรู้คุณต่อพระองค์ในการดำเนินชีวิตในการกระทำความดีแก่กันและกัน ส่วนในพระวสารของนักบุญลูกาในบทที่ 9 ข้อ 18 ถึง 2 มี3เรื่องราวด้วยกัน เรื่องราวแรกเรื่องแห่งการ เป็นคำถามที่องค์พระเยซูเจ้าทรงถามบรรดาศิษย์ของพระองค์ ถามว่าประชาชนว่าเราเป็นใคร ศิษย์ของพระองค์ก็ตอบว่าเป็น ยอห์นผู้ทำพิธีล้างบ้าง เป็นปากาศก เป็นเอลียาบ้าง ก็สุดแท้แต่ว่าความคิดเห็นของแต่ละบุคคลเป็นอย่างไร พระองค์จึงทรงหันมาถามเปโตรท่านละว่าเราเป็นใคร ท่านละว่าเราเป็นใคร เปโตรก็ตอบอย่างชัดเจน ว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้า พระบุตรของพระเจ้า พระองค์คือพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้นั่นเอง นี่เป็นความงามเป็นคำตอบที่มาจากความเชื่อ เป็นคำตอบที่มาจากความรัก ที่เปโตรมีต่อองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง เปโตรก็ยินดีปฏิบัติตาม ยินดีทำตามที่องค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นแบบฉบับให้กับเปโตรได้เห็นถึงความรักความเสียสละ ความอดทนความกล้าหาญ เพราะหลังจากที่องค์พระเยซูเจ้าได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้ว พระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้ว เปโตรก็กล้าหาญที่จะออกไปประกาศ ข่าวดีความจริงเรื่องขององค์พระเยซูเจ้า ผู้ทรงถูกรับทรมานสิ้นพระชนม์และทรงกลับคืนพระชนมชีพ แก่ทุกๆคน แก่คริสตชนทุกคนด้วยการไม่เกรงกลัวสิ่งใดเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นแบบฉบับที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทำไว้ให้กับ บรรดาศิษย์ของพระองค์ และก็ตอนท้ายเอง องค์พระเยซูเจ้าก็ทรงเข้าใจตนเองว่าพระองค์เป็นใครพระองค์มาจากไหนและพระองค์กำลังจะทำอะไรพระองค์ตรัสว่าบุตรแห่งมนุษย์จะต้องถูกรับทรมานจะต้องรับทรมานเป็นอันมาก จะถูกบรรดาผู้อาวุโส มหาสมณะและธรรมาจารย์ปฏิเสธไม่ยอมรับ และจะถูกประหารชีวิต แต่จะกลับคืนชีพในวันที่3นี่คือองค์พระเยซูเจ้าทรงเข้าใจพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าพระองค์จะต้องทนรับทรมานอย่างไร พระองค์จะถูกคนไม่ยอมรับเยาะเย้ยถากถางอย่างไร พระองค์จะสิ้นพระชนม์อย่างไร และท้ายที่สุดคือความหวังของทุกคนก็คือพระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพ ผมเองก็ยินดีดำเนินชีวิตด้วยความเสียสละอดทน กล้าหาญที่จะ ถูกสบประมาท กล้าหาญที่จะถูกเย้ยหยัน กล้าหาญที่จะกระทำความดี แม้ทั้งความคิดคำพูดและการกระทำเป็นอย่างไรก็สุดแท้แต่ผมก็มีจุดยืนในความเชื่อความรักมั่นคง ต่อองค์พระเยซูเจ้า และจะพยายามดำเนินชีวิตเพื่อสักวันหนึ่งจะได้กลับคืนชีพ เช่นเดียวกับองค์พระเยซูเจ้า พบพระพักตร์องค์ในสวงสวรรค์ นี่คือการดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่ 60 กว่าปี แล้วก็จะดำเนินไปสุดแท้แต่ เวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานให้แค่ไหน ก็ฝากวางไว้ใจในกับพระองค์ ส่วนวันนี้ในหนังสือปัญญาจารย์ในบทที่ 11 ข้อ 9 ถึง 12 วันเวลาก็ล่วงเลยไป ชีวิตก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ ปัญญาจารย์บอกว่าไม่เที่ยงแท้ที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ที่สุด ไม่เที่ยงแท้ที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ นี่คือสิ่งที่ปัญญาจารย์ได้เตือนสติบุคคลไว้เตือนสติตัวผมเองเหมือนกัน ว่า เมื่อวันเวลาล่วงเลยไปชีวิตก็ไม่มีความสนุกเหมือนที่เคยเป็น จากวัยหนุ่มวัยสาว วัยทำงาน เมื่อล่วงเลยเข้าถึงวัยชราก็ไม่มีความสนุกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เชื่องช้าไปหมด แต่ ความได้สนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ของผมเองก็ผมเข้าใจว่ายิ่งวันยิ่งมากขึ้น เพราะทุกๆเรื่องราวในชีวิตเมื่อผมได้พูดคุยกับพระองค์ผมได้อธิษฐานภาวนาพระองค์ก็สดับฟังคำภาวนาและช่วยเหลือผมทุกครั้งผมจึงต้องขอบพระคุณพระองค์ในทุกกรณี จึงมาขอแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับทราบเวลานี้ผมก็ ความสนุกไม่มีแล้วมีแต่ความสุขอิ่มเอิบใจที่เข้าใจเรียนรู้และมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าพระองค์ทรงประทับอยู่กับผมแล้วก็ พยายามพาผมไปสู่เมืองสวรรค์ก็อยู่ที่ตัวผมเองที่จะต้องพยายามสลัด ละเลิกความอยากได้อยากมีอยากเป็นกิเลสตัณหาราคะต่างๆ พร้อมที่จะเดินไปกับพระองค์พร้อมที่จะเป็นลูกที่ดีของพระองค์ นะครับส่วนในพระวสารของนักบุญลูกาในบทที่ 9 ข้อ 43 ถึง 45 นะครับองค์พระเยซูเจ้า ก็ตรัสกับศิษย์ของพระองค์อีกครั้งหนึ่งว่าบุตรแห่งมนุษย์ กำลังจะถูกมอบในเงื้อมือของคนทั้งหลาย บุตรแห่งมนุษย์จะกำลังจะถูกมอบในมือของคนทั้งหลายพระองค์ก็ทรงทราบดีแล้วว่าพระองค์จะต้อง ถูกมอบในกับเงื้อมือของคนทั้งหลายอย่างแน่นอน คนทั้งหลายนี้ก็คือประชาชน ที่เคยเห็น องค์พระเยซูเจ้าทรงช่วยเหลือเขาทุกคนนั่นเอง แต่บางทีด้วยสังคมด้วยค่านิยมด้วย อำนาจและหน้าที่ ของผู้ที่มีอำนาจชี้แนะ แนวทาง ให้ได้รังเกียจพระองค์ให้ได้ปฏิเสธพระองค์แต่องค์พระเยซูเจ้าทรงมีจุดยืนของพระองค์อย่างแท้จริง ว่าพระองค์กำลังทำอะไรและพระองค์กำลังจะไปไหน มนุษย์ทุกคนก็ต้องมีจุดยืนของตนเอง ผมก็มีจุดยืนของผม ว่าชีวิตของผมจะ ไม่ละทิ้งความเชื่อโดยเด็ดขาด ผมจะมีความเชื่อที่มั่นคงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ยิ่งวันยิ่งมากขึ้น จะศึกษาพระวาจาจะนำพระวาจามาไตร่ตรองและปฏิบัติ จะพยายามละทิ้งความผิดบาปบกพร่องต่างๆในชีวิต ทั้งคำพูดความคิดและการกระทำ และก็จะสวดสายพระคำสวดภาวนาไตร่ตรองพระวาจา เข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณอยู่เสมอ เพื่อจะได้เติมพลังฝ่ายจิตใจ เวลาก็ล่วงเลยไปมากแล้ว ดังนั้นมีแต่ความสุขความอิ่มเอิบใจ ที่ผมได้รู้ว่าพระเจ้าทรงรักผม และผมก็เชื่อแน่ว่าพระองค์ทรงรักทุกคน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ